ขนาดสำนักยิ่ง
สำหรับรายการ รายการชุดต่อไปก็ก็คือฟ้อนกลองตุ้มครับ
ไปเลยพ่อที่ว่า
โรงเรียนมาตรวจค่ะนายก
พี่น้องเรียนกองตุ้มเลยอ่าตุ่มพานะ ไม่ใช่แดดมากมาได้ กองตุ้มในพี่น้องที่ อ้อมอ้อมสาบ้านเฮา ขอบคุณพี่น้องแล้วทำการสายฝน หกพันแล้วนะครับคนเขาเบิ่งหกพันแล้วนะครับใกล้ถึงหมื่นแล้วคนนอน ตกบ่เศร้าเบิ่งบ่เศร้า ท่านพอสัญญาเพิ่นส่งเป็นส่งไล่ทั่วประเทศแล้ว อาจจะพ่อตุ้มครับเนี่ยเบิ่งในไล่เบิ่งในไล่เพิ่นเต็งแล้ว แต่ก่อนนี่ถ้าตีแห้งๆนี่คนจะตีกันเนี่ยผมตุ้มแม่ก่อนตีตีเรื่องเรื่องเรื่องนี่พอจะเลี้ยงตั้งมวยถ่ายเนี่ย พอจะเลี้ยงพอจะหวด ตระกูลสัก ต้องตุ้มเขาหาวแน่แล้วเขาจะตีกัน ได้แล้วนะ ทางนึงคือพอจะโทษออกมานะครับทางนึงพอจะฝาน
ผู้ที่บรรยายก็คือนายกองค์การบริหารส่วนตำบลสร้าถ่อครับ
อ่า ทาปีแก้เนี่ยตึ้งตึ้ง สักไล่
ท่านนายก
ทาปีแก้
ยูน
มวยมวยโบราณครับ
ดิตครับ
อ่า พออ้อย พุทธยาเบ
ฟ้อนกลองตุ้ม เพื่อถวายฤทธิ์ถวย
อ่านี่ เอกมวยน้ำในไหลเอกมวยน้ำ
ปู่ท้าวเสือนามครับ
ทุกตีพ่อ ทำตุ้มโมหาวนี่แม่รถผลดี
ขาดกลองตุ้มไม่ได้
ครับทำตุ้ม
บุญบั้งไฟทุกปี
ทำตุ้มยากตึง
จะต้องมี
ถ้าผลก็อย่างดี
รายการฟ้อนกลองตุ้มเพื่อถวายฤทธิ์ถวย
ผลก็อย่างดี
แด่ปู่ท้าวเสือนามครับ
เขาอยู่ผมของในปูทกเนาะ ปูว่านปูฝาน เอ่อปูว่านพยาฝานม้วนพี่น้องกัน ออกไล่พาปีแก่ให้กันตับตับ ดูลงทบท่าน มันเป็นร้อย บุญไฟบ้านเขาก็หกสิบปีเลยครับ แต่ว่าปีนี้พิเศษที่สุดนะครับคือแม่เพื่อเป็นประธานเต้าทางฝ่ายผู้ว่ามา นายกอบจมา ขอบคุณนะครับที่อยู่ส การบินแห่งประเทศไทยนะครับว่าบุญบั้งไฟนี่โอ้ยผลกระทบต่อการบิน
นี่ก็เป็นลีลาแสดง
เครื่องบินบินได้ตลอด
ตั้งแต่สมัยโบราณนะครับ
เพราะได้ลบได้ดีเออ งบประมาณสนับสนุนเป็นแสนได้พี่น้อง
โอเค
เป็นแสน
สำหรับการแสดง
อ่าเพราะว่าบุญบั้งไฟมันเนาะขอบคุณคณะอย่างอีบัน
รำกลองตุ้มถวายปู่ท้าวสีนามก็จบลงไปอีกรายการหนึ่งครับ
ชุดที่สามครับ
แล้วต่อไปค่อยชม ในรายการ
อ่า
ชุดต่อไปครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ค่ะก็ต่อไป